นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกขังอนาโถ วิหะระตีติ ขอถวายความเคารพ แก่ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระอาจารย์สุทธิวิทย์ จันทโชโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระคุณเจ้าทุกรูป ด้วยความเคารพ ขอความสดชื่นแจ่มใส ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัท พี่น้องชาวพุทธผู้ใจบุญสุนทรทาน ทุกท่านทุกคน โอกาสนี้จะได้แสดงชี้แจงพระธรรมเทศนา ในวันพระวันนี้ เพื่อที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้เกิดสติปัญญา ได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามทำนองคลองธรรม ตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมี เอานักเรียนบ้านต้นสำโรง ศีลห้ามีกี่ข้อ วันนี้นักเรียนมีกี่ข้อ ก็สวัสดีนักเรียนนะ มองไม่เห็น ตาไม่ค่อยดี นักเรียนโรงเรียนบ้านต้นสำโรง บอกว่าศีลห้ามีทั้งหมดห้าข้อ นักเรียนมีศีลกี่ข้อครับ สามเณรมีศีลกี่ข้อครับ แม่ชีมีศีลกี่ข้อ พระอาจารย์มีศีลกี่ข้อ 227 ข้อ วันนี้นักเรียนมีศีลต้องทำกายทำวาจาทำใจให้เป็นปกตินะลูกนะ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่าง ต่อไปเราโตขึ้นเราจะจำได้ว่าวันหนึ่งคุณครูพาพวกเราเข้าไปวัด ไปที่วัดไร่เกาะต้นสำโรง ไปเห็นหลวงพ่อหลวงพี่ เห็นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีล แล้วนักเรียนก็ได้ไปนั่งฟังเทศน์ ไปนั่งแผ่เมตตาอยู่ในวัดไร่เกาะต้นสำโรงนั้น มันจะเป็นภาพที่นักเรียนเวลาเราโตขึ้นเราจะจำสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้คุณครูเป็นคนแนะนำพวกเราให้เข้ามาสู่วัดสู่วาอันนี้ วัดคือวัดจิตวัดใจของนักเรียน ให้เป็นคนใจดีมีเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนร่วมห้อง แก่เพื่อนร่วมชั้น นี้คุณครูจึงพาพวกเรามาวัดหัวใจของลูกของหลาน ส่วนญาติโยมพุทธบริษัทก็มาในวัดไร่เกาะต้นสำโรงเป็นประจำ เพราะพวกเราทั้งหลายได้รู้ว่าหนทางเส้นนี้คือหนทางแห่งความไปเป็นมนุษย์ หนทางเส้นนี้ที่พวกเรากำลังกระทำอยู่นี้ เป็นหนทางพากันไปสู่ความเป็นเทวดา เราจึงเป็นผู้ฉลาด เราจึงให้ทาน เราจึงรักษาศีล เราจึงเป็นคนมีเมตตาปราณี การให้ทานจะป้องกันโรคความอดอยาก ผู้ใดให้ทาน จะป้องกันความอดอยาก เวลาใดเราไปขึ้นรถลงเรือไปเหนือมาใต้ ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ ก็มีคนเก็บได้เอามาคืน เพราะเราเคยให้ แต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ เราไม่เคยให้ทาน กระเป๋าสตางค์เราหล่นหายที่สถานีรถไฟ คนเขาเก็บได้เขาไม่เอามาคืน เพราะอะไร เพราะอานิสงส์วิบากกรรมผลกรรมของเราไม่เคยให้เลย ไม่เคยฟังเทศน์เลย นั่นแหละจึงบอกว่าการให้ทานป้องกันความอดอยาก การรักษาศีลป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ คนที่รักษาศีลห้าตั้งแต่ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 จะเป็นคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ศีลข้อ 1 ป้องกันชีวิตเรา ศีลข้อ 1 ป้องกันชีวิตคนอื่น ไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่น ชีวิตคนอื่นเขาอยากมีความสุขเหมือนกับเรา เราก็ไม่ไปทำร้ายเขา ศีลข้อ 1 จึงป้องกันชีวิต ศีลข้อที่ 2 จึงป้องกันทรัพย์สิน ทรัพย์ของคนอื่น เขาก็มีความปรารถนาที่จะเก็บรักษาไว้ ครั้นเมื่อเราไปทำร้ายทรัพย์เขา ทรัพย์เขาก็หายไป นั่นแหละเขาจึงบอกว่าให้รักษาศีลข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ป้องกันครอบครัวแตกแยก เห็นไหมทุกวันนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมในบ้านเราเป็นประจำที่พวกเราเคยได้เห็น ครอบครัวแตกแยก แม้จะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านบาท เป็น 7 ล้าน 8 ล้าน 9 ล้าน 10 ล้าน ถ้าผัวเมียไม่เข้าอกเข้าใจกัน นอกอกนอกใจกัน ครอบครัวนั้นก็แตกแยกเพราะขาดศีลข้อ 3 ศีลข้อที่ 4 ป้องกันความสงบเรียบร้อยในสังคมเพื่อให้เกิดการอยู่ดีกินดีในสังคม ศีลข้อที่ 5 ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ อันจะมีแก่พวกเรา เพราะอะไร เพราะศีลข้อ 5 ถ้าเราไปดื่มมาก ไปเสพยามากๆ มันก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บกับเรา สุขภาพพลานามัยเราก็ไม่ดี นั่นแหละ จึงบอกว่าให้ทานป้องกันความอดอยาก รักษาศีลป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ภาวนาทีนี้สวดมนต์ไหว้พระ ป้องกันอุบัติเหตุเพศภัย ไปไหนมาไหน รถไปขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบินไป เราก็ไม่ประสบอุบัติเหตุเพศภัย เพราะอะไร เพราะเรามีพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ คุ้มครองเราอยู่ นั่นแหละ ศีล สมาธิ ปัญญา กับทาน ศีล ภาวนานั้นแตกต่างกัน ทีนี้จะพูดเรื่องศีล พูดเรื่องสมาธิ พูดเรื่องปัญญา สามอย่างนี้คือตัวมรรค มรรคแปลว่าหนทาง ญาติโยม วัดไร่เกาะต้นสำโรงรู้จักดี มรรคคือหนทาง หนทางไปไหน หนทางไปสู่ความเป็นมนุษย์ ความเป็นเทวดา หนทางความไปสู่นิพพาน มรรคคือหนทางประกอบไปด้วยศีล สมาธิ และปัญญา ตัวนี้จะพาเราไปสู่ตัวศาสนา ตัวศาสนาที่แท้จริงคือความสงบระงับ จิตของเราตอนนี้กำลังเป็นปกติ กำลังสบายสบายอยู่ในอาการที่สำรวมระมัดระวัง สบายทั้ง สบายทั้งร่างกาย สบายทั้งจิตใจ กำลังอยู่ในอาการที่ให้จิตของพวกเราเป็นปกติอยู่ในขณะนี้ ความทุกข์เข้ามาสู่ใจเรา เราก็เป็นทุกข์ ความสุขเข้ามาสู่ใจเรา เราก็เป็นสุข เพราะฉะนั้นบุญก็ตาม บาปก็ตาม ถ้าเข้ามาสู่ใจเรา เราเรียกว่าบุญ ถ้าบาปเข้ามาสู่ใจเรา เราเรียกว่าบาป อารมณ์ต่างๆที่อยู่ทั้งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นตาก็ดี หูก็ดี จมูกก็ดี ลิ้นก็ดี กายสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆก็ดี เข้ามาสู่จิตใจเรา ทำให้จิตใจเราไปตามอารมณ์นั้นๆ ไปตามรูป ไปตามเสียง ไปตามกลิ่น ไปตามรส ไปตามอารมณ์นั้นๆ ปกติจิตดั้งเดิมของเราจะอยู่เฉยๆ ถ้าเราเอาบุญใส่ เอาความทุกข์ใส่ ก็เป็นบุญ ก็เป็นความทุกข์ เอาความสุขใส่ จิตเราก็เป็นความสุข ขณะนี้จิตเรากำลังมีความสุข เพราะได้มาให้ทาน ขณะนี้จิตใจของพวกเรากำลังมีความสุข เพราะได้สมาทานศีล ขณะนี้จิตใจของพวกเรากำลังมีความสุข เพราะได้ฟังเทศน์ เชื่อว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่จะทำจิตทำใจ ทำวิญญาณของเรานั้นให้ไปสู่ภพดีภูมิดี อันนี้คือจิตดั้งเดิม เพราะฉะนั้นเมื่อมีอารมณ์โกรธ เมื่อมีอารมณ์ขุ่นเคืองหมองใจ เราจงรักษาจิตของเรา พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า จงรักษาจิตของเรา เหมือนบุรุษคนหนึ่งกำลังอุ้มบาตรที่เต็มไปด้วยน้ำมัน น้ำมันเต็มบาตรญาติโยม บุรุษคนนั้นก็ต้องค่อยๆเดิน ค่อยๆประคับประคอง ถ้าเดินเร็ว บาตรนั้นก็จะหก บาตรนั้นก็จะคว่ำ น้ำมันนั้นก็จะหกใส่ตัวเอง เหมือนกับพวกเรา นั่งอยู่นี่เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตใจของพวกเรา เหมือนกัน อย่าให้อารมณ์ข้างนอกเข้ามากระทบแก่จิตแก่ใจเรา วันหนึ่ง คุณป้าคนหนึ่ง แกไปทำงานแกเดินผ่าน หน้าบ้านทุกวันทุกวันทุกวันมีชายคนหนึ่งมาว่าแก ป้าไม่ดีอย่างนั้นป้าไม่ดีอย่างนี้ ป้าแกก็เฉยกลับมาตอนเลิกงานก็ผ่านบ้านอีก ชายคนนั้นก็ด่าอีกด่าอีกด่าอยู่อย่างนี้เป็นหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเป็นพวกเราจะโกรธไหม ป้าคนนี้เริ่มจะโกรธ แต่วันต่อมาอาทิตย์ต่อมา ป้าคนนี้ได้ยินชาวบ้านเขาพูดว่าป้า คนที่ด่าป้าทุกวันทุกวันนั่นน่ะ อย่าไปถือสานะ ชาวบ้านเขาไม่ถือสาหรอกเพราะเขาสติไม่ค่อยดี คุณป้าได้ยินคำว่าอ๋อคำว่าเขาสติไม่ค่อยดี คุณป้าหายโกรธเลย สิ่งที่คุณป้าสะสมมาตลอดหนึ่งอาทิตย์ คิดว่าเอ๊ะทำไมต้องมาด่าเรา ทำไมต้องมาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ พอวันนี้ป้ารู้ว่าชายคนนั้นเขาสติไม่ดี ป้าหายโกรธเลยเพราะอะไรเพราะป้ารับรู้สภาพแห่งความเป็นจริง เมื่อก่อนเล่า เมื่อก่อนป้าไม่รู้นี่ ว่าชายคนนี้สติไม่ดี ป้าก็มีความขุ่นเคืองหมองใจมีความโกรธเป็นธรรมดา แต่วันนี้ป้ารู้คำว่าเขาสติไม่ดี ความขุ่นเคืองความโกรธหายจากหัวใจของป้าไปเลยเพราะอะไร เพราะป้ารับรู้สภาพอารมณ์แห่งความเป็นจริง แต่เมื่อก่อนล่ะเมื่อก่อนป้าไม่สามารถที่จะรับรู้อารมณ์แห่งความเป็นจริงเพราะป้าไม่รู้ว่าอารมณ์ที่มากระทบนั้นมันจริงหรือเท็จ สภาวะธรรมใดก็แล้วแต่ทั้งความคิดความอ่านอิจฉาริษยาพยาบาทเป็นเพียงสภาวะธรรมหนึ่งเท่านั้น จิตใจเราไม่รับเอาอารมณ์เหล่านั้น มาไว้ในหัวใจเราใจเราก็จะสบายเห็นไหม อาตมาถึงบอกว่า คนเกิดมาย่อมมีที่พึ่ง ที่พึ่งแบ่งออกเป็นสองอย่างง่ายๆคือที่พึ่งทางกาย กับที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางกายก็คือเสื้อผ้าอาภรณ์บ้านที่อยู่อาศัยอาหารการกิน ยารักษาโรคเหล่านี้เขาเรียกว่าที่พึ่งทางกาย เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล เสื้อผ้าขาดเสื้อผ้าเศร้าหมองเอาไปซักหนาวหาผ้าห่มมาห่มร้อนเอาพัดลมมาเปิดนี้เขาเรียกว่าที่พึ่งทาง กาย แต่เราไม่ได้มีเฉพาะกาย เรายังมีจิต เรายังมีวิญญาณคลองอยู่ ที่พึ่งทางจิตของเราคืออะไรเล่า จิตคือตัวสภาพรับรู้ จิตจะเที่ยวไปได้ไกล จิตจะเที่ยวไปคนเดียว จิตจะมีร่างกายเป็นที่อาศัย จิตจะไม่มีรูปร่างสรีระคือไม่มีรูปร่างเลย นี่คือลักษณะของจิต เอาญาติโยมฟังลักษณะของจิตหน่อยทุกคนนี้มีจิตเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกคน คือเขาจะไปได้ไกล ภาษาบาลีว่าทูรังคะมัง คะมังแปลว่าไปทูรังไกล ไปไกลนั่งอยู่นี่จิตของเราส่งไปไกลถึงบ้าน นั่งอยู่นี่จิตของเราส่งไปถึงลูกนู่นอยู่ต่างจังหวัด ส่งไปถึงคุณแม่นักเรียนส่งไปถึงคุณแม่อยู่บ้านนู่น นักเรียนส่งจิตไปถึงนู่นเพื่อนที่โรงเรียนบ้านต้นสำโรง เพราะจิตมันไปได้ไกล ทูรังคะมังไปได้ไกล เอกจรังเอกังจรัง ไปแต่คนเดียวจรังแปลว่าเที่ยวไป เอกังแปลว่าหนึ่ง จิตไปคนเดียว นั่งอยู่นี่ข้างๆกันนี่ คนหนึ่งคิดแบบหนึ่งอีกคนหนึ่งคิดแบบหนึ่ง นั่นเขาเรียกว่าจิตส่งไปคนเดียวไปได้ไกลและก็มีร่างกายเป็นที่อาศัย และก็ไม่มีรูปร่างไม่มีตัวไม่มีตน แต่จิตจะรับเอาบุญแต่จิตจะรับเอาบาปเข้าไปไว้ในหัวจิตหัวใจ ดังนั้นที่พึ่งจึงเป็นที่พึ่งทางกายหนึ่ง ที่พึ่งจึงมีที่พึ่งทางจิตใจอีกหนึ่งที่พึ่งทางกายเรารู้แล้ว ทีนี้ ที่พึ่งทางใจ เราเอาอะไรเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้พวกเราทั้งหลาย จงอยู่อย่างมีที่พึ่งเถิด นั่นเห็นไหมพระองค์บอก อยู่อย่างมีที่พึ่งให้พึ่งอะไร พึ่งตอนแรกก็คือพึ่งตน พึ่งคุณ พึ่งบุญ และก็พึ่งพระ สี่พึ่งนะหนึ่งพึ่งตนเอง สองพึ่งคุณ สาม พึ่งบุญสี่ พึ่งพระ พึ่งตนก็คือทำตนให้เป็นแบบอย่าง พ่อแม่ทำตนให้เป็นแบบอย่างกับลูก ลูกหลานนักเรียนทำตัวให้ดี ให้พ่อแม่ได้ชื่นชมสรรเสริญ ลูกหลานนักเรียนทำตัวเป็นตัวอย่างกับเพื่อน ลูกหลานนักเรียนทำตัวเป็นผู้น่ารักของคุณครู เด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อไม่ดี เด็กดีพ่อแม่รัก เด็กดื้อคุณครูก็ตี นั่นแหละ เราจึงทำที่พึ่งหนึ่งแล้วนะ ที่พึ่งคือพึ่งตน สองพึ่งคุณ คุณงามความดีของพวกเรานี้ ที่เคยสั่งสมอบรมมาตั้งแต่ 10 ปีก่อน 20 ปีก่อน 100 ปีก่อน หรือชาติที่แล้ว เราเคยสั่งสมสิ่งเหล่านี้มา เราจึงได้มีโอกาสฟังเทศน์ เราจึงได้มีโอกาสสมาทานศีล บางคนไม่มีโอกาสได้สมาทานศีลเลย บางคนไม่มีโอกาสได้ฟังเทศน์เลย ชีวิตนี้มันสั้นญาติโยม เกิดมาไม่ต้องแก่ก็ตายได้ ชีวิตนี้มันสั้น เกิดมาไม่ต้องเจ็บป่วยก็ตายได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงสอนไว้ว่า คำสั่งสอนของพระองค์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นน่ะ ย่อให้สั้นลงเป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญา สั้นเข้าไปอีกสุดท้ายคือ อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ จงอย่าประมาทเถิด นั่นแหละ เขาเรียกบอกว่าพึ่งตนหนึ่ง สองพึ่งคุณ คุณงามความดีในตัวเราเรียกว่า อดทน อัด อุด อดคืออะไร อดทน อัดคืออัดคุณงามความดี อัดไว้ในหัวจิตหัวใจ อด อัด อุด อุดไม่ให้ความดีมันไหลออก ไม่ให้ความชั่วมันไหลเข้ามา นี้เขาเรียกว่าอด อัด อุด เรียกว่าพึ่งคุณ ต่อมาเป็นพึ่งบุญ บุญคนทุกคนรู้จัก แม้แต่เทวดาอยู่บนฟ้าก็รู้จักบุญ มนุษย์ด้วยกันยกย่องผู้ที่ทำบุญ เทวดาอินทร์พรหมสรรเสริญเจริญก้าวหน้า มอดม้วยมรณาพากันไปสู่สวรรค์ นั่นคือบุญ ทุกคนนั่งอยู่นี่เป็นผู้ที่มีบุญ ทุกคนนั่งอยู่สถานที่ตรงนี้เป็นผู้ใจบุญ ถ้าเราไม่มีบุญจะไม่ได้มานั่งอยู่ ณ ที่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ใจบุญ เราก็ไม่สามารถที่จะเสียสละเงินบาท 2 บาท 20 บาท 100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท 100,000 บาท ออกจากกระเป๋าเราได้ เพราะเราเป็นผู้กล้าให้ เราเป็นผู้กล้าเสียสละ เพราะเราคิดว่าโลกที่เราอยู่นี้เป็นเพียงชั่วครู่ ชั่วคราว ชั่วขณะ ชั่วเวลา ไม่กี่ปี ไม่เกิน 50 ปี พวกเราทั้งหลายก็จะโบกมืออำลา ดวงอาทิตย์ ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรไป มาคนเดียวไปคนเดียวนะ ทรัพย์สมบัติไม่ได้เอาไปด้วย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าให้พึ่งตน พึ่งคุณ พึ่งบุญ สุดท้ายพึ่งพระ พบพระก่อนตาย ตายแล้วไม่ต้องพบก็ได้ พระที่ว่านี้คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระที่ว่านี้คือพระบิดา พระที่ว่านี้คือพระมารดา ห้าพระ พบพระก่อนตาย ถ้าตายแล้วไม่จำเป็นก็ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน ลูกหลานเขาจะทำบุญให้เราหรือไม่ เราก็ยังไม่รู้ แต่เราให้จิตใจของเราได้พบกับพระพุทธก่อน ให้จิตใจของเราให้พบกับพระธรรมก่อน ให้จิตใจของเราได้มีพระสงฆ์อยู่ไว้ในหัวจิตหัวใจ ให้จิตใจของเราได้มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในหัวใจเรา นั่นแหละเขาเรียกว่า พบพระก่อนตาย พระที่ควรพบคือพยายาม พระต้องห้ามคือพยาบาท พระที่ไม่ควรประมาทคือพระไตรลักษณ์ พระที่ควรยึดเป็นหลักคือพระรัตนตรัย พระที่ลืมไม่ได้คือพระคุณ สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า ทุกขังอนาโถ วิหรติ แปลความว่า คนไม่มีที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ วันนี้ท่านทั้งหลายได้สละการงานอันมีค่า เวลาอันมีคุณมาสร้างบุญหนุนบารมี ตลอดทั้ง คุณครูและก็นักเรียนน้องๆ ทั้งหลายได้เดินเข้ามาสู่วัดวาอาราม สิ่งเหล่านี้ ขอให้คุณงามความดีนั้นจงติดตามตัวของพวกเราไป พวกเราทั้งหลายได้สละการงานอันมีค่า เวลาอันมีคุณมาสร้างบุญหนุนบารมี สร้างความดีหนุนชีวิต ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงมีสุขภาพพลานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ไปด้วยลาภยศ ปรากฏไปด้วยเกียรติศักดิ์ ประสบสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์พูนผล ทุกทิพาราตรีกาล แสดงพระธรรมเทศนามา สมสมัยได้เวลา จึงขอสมมุติตนยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้